อุ๊ย อ่ะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่โหลด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ Nico Nextbot แมปไม่โหลด แมปมันไม่โหลด แล้วผมติดอะไรเนี่ย ผมเดินไม่ได้เลยนะ เนี่ยผมเดินไม่ได้อะ ผมติดอะไรเนี่ย ก็จริงอีก เวรจริงแล้วอินเทอร์เน็ตก็กาก ไม่น่ามาอัดเลย อ้าว เฮ้ย มีหลอดเลือดข้างบนโลก ล่าสุดนะผมจำได้นะที่ผมเล่นเกมเนี้ย ผมเล่น Nico Nextbot อะนะ ล่าสุดนะ ถ้าผมจำจริงๆก็ มันก็นานแล้วแหละ ที่ผมเล่นแบบ Nico Nextbot อะนะ โห แล้วใครโดน โอ้โห โอเคครับ อุ๊ย อุ๊ย บ้าคอมกาก แป๊บนึง ผมปรับภาพแป๊บนึง สักเอาแค่ครึ่งนึง เพราะว่าแบบนี้เราเน้นหนีนะครับ ไม่ได้เน้นแบบบู๊แหลกแจกกราฟิกนะครับผม โอเค อ้าว แล้วทำไมมันยังกากอยู่วะ ตอนอัดนี่ โอ้โห คอมผมแม่งโคตรดีเลย พอตอนอัดแม่งอะไรวะ ทั้งอินเทอร์เน็ตกาก อินเทอร์เน็ตกากแถมอะไรวะ อินเทอร์เน็ตกาก แล้วคอมมันยังมาแหลกอีกเนาะ ตอนที่อัดแม่งไม่แหลกอะ เออ ตอนที่ผมไม่อัดอะนะ มันไม่แหลกเลย ไม่แหลกเลยเว้ย แล้วพอตอนที่ผมมาเล่นแบบปกติแบบเนี้ย แม่งแหลกเว้ย โคตรน่าสงสัย ตัว เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ต้องปรับเยอะๆ เดี๋ยวคอมผมเละ มันต้องฟัง เปิดเสียงด้วย ตัวอะไรนะ ตัวอะไร เวร ไม่ได้ดูทาง โอเคครับ ไอ้พวกที่อยู่ในเซฟโซนนู่น แล้วใครมัน ทำไมวันนี้มันต้องเซตติ้งเยอะจังวะ กะจะมาอัดดีๆ ให้แม่งเซตติ้งให้กูเยอะ เยอะมาก นี่เราอยู่ในแมป Nico Nextbot เฮ้ย เชี่ย ปิดทำ ปิดทำ ตาย ตาย ยังไม่ต้องแปลกใจ ก็ตายอยู่แล้วนะ ไอ้พวกที่ไม่กล้าออกไปนอกเซฟโซนนะ ก็มันก็ตายอยู่ดีแหละ